ทุกอย่างไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยเดี๋ยวมันนอกเหนือติดนอกเหนือหลุดไปเอง ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันทุกอย่างดำริประโยคนี้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะนอกเหนือติดนอกเหนือหลุดให้เอง ที่ผ่านมามีตัวเอาเข้าไปมันก็เลยไม่หลุดเอาเข้าไปมันก็เข้าไปยึดมันก็เลยไม่หลุด
ยิ่งปฏิบัติมันก็ยิ่งมีแต่ความทุกข์
ถูกแล้วยิ่งปฏิบัติก็ยิ่งวนเวียนเพราะตัวปฏิบัติมันเป็นตัวทุกขเวทนาในตัวปฏิบัติ สิ่งที่หลุดพ้นให้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวปฏิบัติ
มันเหมือนไม่สามารถที่จะกำจัดในใจของเราเองได้มันไม่สามารถที่จะ
คือมันไม่สามารถจะตรัสรู้กันเองได้นะ อนุภาพมันไม่พอ การกลั่นกรองมันมามันไม่พอนะไหนจะพ่วงพันด้วยกรรมวิบากอีก อยู่ในช่วงของการ ใช้กรรมเสวยผลของกรรมแต่มันไม่ใช่ช่วงที่จะไปหลุดพ้นอะไร ดังนั้นมันผ่านไปแล้วต่อไปนี้ก็ทุกอย่างก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันดำริประโยคนี้บ่อยๆเดี๋ยวมันจะคลายทิ้งคลายให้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 เอง เรื่อยๆเข้า แล้วไม่ต้องเข้ามาในนี้ทุกอย่าง นอกในพร้อมกันทุกอย่าง ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาพร้อมกันนอกในพร้อมกันทุกอย่าง แล้วมันจะนอกเหนือติดนอกเหนือหลุดไปเองนอกเหนือพ้นไม่พ้นไปเอง พ้นไม่พ้นก็เป็นคตินิยม หลุดไม่หลุดก็เป็นคตินิยมมันใช่ไม่ได้ นิพพานไม่มีติดไม่มีหลุด นิพพานไม่มีทั้งพ้นไม่พ้น นิพพานเนี่ยไม่มีทั้งบรรลุหรือไม่บรรลุอะไร
นิพพานไม่ใช่ว่าเราไปกำจัดอะไรออกไม่ใช่กำจัดกิเลสไม่ใช่กำจัดตัณหาไม่ใช่
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่สิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่ ไอ้ที่เราไปกำจัดกิเลสแบบนั้นแบบนี้เนี่ยตัวกำจัดมันเป็นทุกกิริยาในตัวกำจัดซะเอง ตัวกำจัดมันเป็นตัณหาในตัวกำจัดไปซะเอง แล้วตัณหามันอุปโลกมากขึ้นมาตัณหามันอุปโลกมากขึ้นมาตัณหามันอุปโลกตัวปฏิบัติขึ้นมาก็ตัณหามันเป็นสมุทัยในตัณหา ตัณหามันคือทุกข์ในตัณหาซะเอง ฟังในสิ่งที่ตรัสรู้ตรงๆ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกันค่อยเริ่มค่อยจบ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งตัวเกี่ยวตัวไม่เกี่ยว ฟังเนื้อหาตรัสรู้ตรงๆ ท่านไม่ได้ใครบำเพ็ญทุกกิริยา ก็ตัวบำเพ็ญคือตัวทุกกิริยาในตัวบำเพ็ญ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็เอาหรือไม่เอา อนัตตาไม่ใช่การเอาก็ตรัสรู้ให้หมด อนิจจังก็ไม่ใช่การเอา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่ใช่การเอาอนัตตาธรรม มรรคผลนิพพานก็ไม่ใช่การเอา เพราะทุกอย่างเนี่ยมันจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา มันไม่มีอยู่แล้วไงลูกทั้งเอาทั้งไม่เอา เอาไม่เอามันเกิดขึ้นจากตัณหาเสี้ยมทิฏฐิ ตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิเสี้ยมทิฏฐิให้เอาให้ไม่เอาละไม่ละนี่เกิดขึ้นจากตัณหาเสี้ยมทิฏฐิปรุงแต่งทิฏฐิให้ละให้ไม่ละ ต้องฟังในสิ่งที่มันไม่เกี่ยว กับการค่อยเริ่มค่อยจบสิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว ฟังในสิ่งที่มันตรัสรู้ในสิ่งที่ฟัง ที่ผ่านมาเป็นเรื่องของการใช้วิบาก เกี่ยวการปฏิเสธมาบ้างในพุทธันดรไหน พอปฏิเสธแล้วก็ต้องมาใช้กรรมอีกฟากหนึ่งมามุ่งสอดแสวง แสวงหาเอามุ่งเอามุ่งเอามาใช้กรรมไม่เฉย จากไม่ศรัทธาก็มาศรัทธา จากปฏิเสธศรัทธาก็มา มุ่งเอาในตัวศรัทธา ก็กรรมสองฟากกระโดดกันมากระโดดกันไป ไม่เกี่ยวกับนิพพาน ไม่เกี่ยวกับนิพพานเลยแม้แต่นิดเดียว มันเกี่ยวกับกรรม ติดหลุดก็ไม่เกี่ยวกับนิพพานเลยสักนิดเดียว มันเกี่ยวกับกรรม คอยติดแล้วก็มาคอยหลุด พอคอยหลุดก็เป็นตัณหาในตัวคอยหลุด นิพพานไม่มีติดไม่มีหลุด ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี ดังนั้นที่ผ่านมาตัณหามันเสี้ยมทิฏฐิ แล้วทิฏฐิมันก็เสี้ยมกันเป็นหมู่เป็นคณะ เป็นยุคเป็นสมัย ในยุคไหนสมัยไหนที่มันจะใช้กรรมในเรื่องของ ปฏิบัติบำเพ็ญทุกกิริยา มันก็จะมีแต่ตระกูลนี้มารวมกันในยุคนั้นๆสมัยนั้นๆเพลอนเข้าไป สร้างค่านิยมสร้างคตินิยมก็อะไรแล้วคำว่านิยมก็คือตัณหาเป็นผู้นิยม คตินิยมในตัวปฏิบัติคตินิยมในตัวบำเพ็ญเข้มบ้างอ่อนบ้างปานกลางบ้าง อะไรแล้วคตินิยมอะไรแล้วเข้าไปนิยมอย่างนั้นก็ตัณหาเป็นผู้เสี้ยม ตัณหาเป็นผู้สร้าง ไม่เกี่ยวกับนิพพานเลยสักนิดเดียว แต่มันเกี่ยวกับกรรมเกี่ยวกับผลแห่งกรรมที่เคยมีมาในพุทธันดร ต่างๆ แล้วก็มาใช้กรรม แล้วมันผ่านไปแล้วก็ผ่านไป แล้วก็มาฟังในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับกรรมพอเริ่มไปจบ มันไม่เกี่ยวมันก็ทั้งตัวไม่เกี่ยวเอง นั่นแหละ แล้วมันจะไม่ใช่ลักษณะที่อะไรจะไปนิพพานไม่นิพพานกัน อะไรจะไปติดไปหลุดกันมันก็จะไม่ใช่เลย มันจะไม่มีผู้คอยติดไม่มีผู้คอยหลุดไปเอง
持者，也没有刻意
แต่ไอ้ผู้คอยติดผู้คอยหลุดนั่นก็คือตัณหานั่นเอง
这刻意的去执这是欲望，
มันไม่ได้เป็นตัวเป็นตนของใครจริงมันตัณหา
不是真的是属于是谁的，
ภาวะตัณหาวิภาวะตัณหากามตัณหา
是欲望的性质，欲望的特性。
ดังนั้นสรุป เนื้อหาตรัสรู้สรุป
要
ทุกอย่างก็จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปเลย
断处置的实相，所有都是缘起
จากไม่ยึด มันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปเลย
所有都是缘起
มันจะไม่เกี่ยวกันค่อยเริ่มค่อยจบไปเอง
执无它就干脆的去执去断无关，
มันจะนอกเหนือติดนอกเหนือตัวค่อยติดค่อยหลุดไปเอง
自发的超越那个刻意的去执、刻意的去断的本身。
เนื้อหา ตรัสรู้สรุปเลยลูกทุกอย่างก็จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
就你断处置的内容总结吧，所有就是缘起，要和不要都不要，
จากไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
缘起无关和无关，
แล้วมันจะนอกเหนือตัวคอยติดคอยหลุดไปเอง
起自发的超越那个刻意的去执、刻意的去断，
นอกเหนือตัวคอยพ้นไม่พ้นไปเอง
起自发的超越那个
จะนอกเหนือตัวคอยยึดไม่ยึดไปเอง
刻意的刻起自发的超越那个刻意的去执、刻意的不执，
ดำริไปแบบนี้นะ
你就照着这样的
ดำริที่มันตรัสรู้กันในดำรินั้นเลย
起念断除之，你起念的自身的起念，
ไม่ใช่ดำริไปข้างหน้า
不是往前起念的那个，
เป็นดำริที่ล้างในตัวดำริเอง
它是清洗起念自身的起念，
เป็นนุสติที่ตัดกัน
它是提醒者、提醒者自身的提醒。
ในตัวนุสติเอง
ไม่ใช่ทั้งข้างหน้าและข้างในด้วยใช่ไหม
ถูกแล้ว
这个
มันไม่ใช่ในไม่ใช่นอก
不是外面的，不是
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกับนอกและใน
但是无关与关和不关，它就跟内外无关。
ไม่เกี่ยวกับนอกและใน นี่มันคือไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
它是关
แต่ถ้ามันมีเกี่ยวมีไม่เกี่ยวมันจะมีนอกมีในทันที
关有无关，那么它就有内有外，
ไม่เกี่ยวข้างนอกก็มาเกี่ยวข้างใน
有关于外
ไม่เกี่ยวข้างในไปเกี่ยวข้างนอก
有关于外
ไม่เกี่ยวข้างนอกก็มาเกี่ยวข้างใน
无关于外，
ถ้ามันมีเกี่ยวมีไม่เกี่ยวมันก็จะมีนอกมีในทันที
如果无关
เรียกว่าตัณหามันจะวิ่งลอก
这叫欲望
สับหลอกก็อยู่อย่างนั้นนอกในนอกใน
在内外里面挣扎，在内外
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
这个里面挣扎，这种
มันจะไม่เนื่องด้วยนอกและในไปเอง
如果关和不关都无关，那其自发的超越内，超越外，
มันจะไม่เนื่องด้วยนอกในไปเอง
就不被内和外的这种框架条件所束缚。你这般的
ดำริไปแบบนี้นะ เนื้อหาตรัสรู้สรุปไปแบบนี้เลย
就以断除之的内容这样子
ที่ผ่านไปแล้วก็วิบากมันใช้
所历出来的这些都是业。
ก็แล้วไป แล้วก็อย่าลืมคำว่าทุกอย่าง
然后也不要忘记所有，
มันจะได้เป็นเนื้อหาที่สรุปตรัสรู้พร้อมกันทุกอย่างเป็นมหากรุณาไปด้วย
这样子的共同一起断除之的实现。
อย่าแค่ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
不要光只是关和
แต่หมายถึงทุกอย่าง
你要为
ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
所有
ให้เป็นมหากรุณาไปด้วย
关和不关在一起
ตรัสรู้ช่วยสังสวัสดิ์ด้วยพาช่วยหลุดช่วยไปด้วย
帮助帮助着
แบบนี้
帮助着剪断那些
หมดยุคของการบำเพ็ญทุกกิริยา
就完结那些
ตัวบำเพ็ญเป็นทุกกิริยาในตัวบำเพ็ญซะเอง
完结。
ตัวบำเพ็ญนั้นน่ะมันไม่ได้มีตัวมีตนหรอกมันเป็นเพียงแค่ภาวะตัณหา
它没有
ภาวะตัณหา
真我在其中，它就是欲望的特性去推动，
กระตุ้น คอยกระตุ้น
去触动
ภาวะตัณหาคอยลิคอยเริ่ม
欲望的
คอยต่อคอยเติมคอยเสริมคอยแต่ง
意识，去
คอยภาคเพียรพยายาม
增加、去装扮，
ตัวตนที่แท้จริงเป็นผู้เพียรมันไม่มีหรอก
没有真正的我在修行，它就是欲望在
มันมีแต่ตัณหาเสี้ยม ตุสาตรัสรู้ไว้แล้วอนัตตา
教唆。佛已经都告诉说了，所有一切无我，
มันไม่มีตัวตนของจริง
它没有真正的我，
เป็นเพียงแค่สภาวะตัณหาเสี้ยม
只是被欲望的
ภาวะตัณหากระตุ้น
教唆触动，
อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้
让他这样那样不停的
คอยเริ่มคอยจบ คอยติดคอยหลุด
刻意的去开始
คอยละคอยไม่ละ
刻意的去
คอยเอาคอยไม่เอา
刻意的去要，
คอยไม่คอยไม่ไม่
刻意的去不去不，
คอยสละคอยไม่สละ
刻意的去舍，刻意的去不舍，
คอยตัดคอยไม่ตัด
刻意的去
อย่างนี้
去不
คอยยึดคอยไม่ยึด
刻意的去吃去不吃，
มีแต่ตัณหาเสี้ยมตัวปฏิบัติ
都只有被欲望所教唆。
แต่นั้นไม่ว่าจะเป็นปุถุชนหรือจะเป็นอริยะก็อยู่ในภาวะของบำเพ็ญทุกกิริยาทั้งนั้น
不管是为凡夫还是为圣者，他都是属于
อริยะก็บำเพ็ญทุกกิริยาเบาบางหน่อยปุถุชนก็บำเพ็ญหนักหน่อย
圣者的话，他就是
ตัวตั้งเอามันเยอะ
这种修持
อริยะก็ไปติดตัวคอยละ
他就是
ติดตัวคอยสละ
出大。
ติดตัวคอยทิ้ง
圣者的话，他就是
ติดตัวคอยปล่อย
只能放开、放下呀、舍弃呀。
ติดตัวคอยวาง อริยะ ก็ยังเป็นตัวบำเพ็ญทุกกิริยาอยู่
那圣者他都还是属于修持苦行
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ย
那些跟关和不关都
มันจะนอกเหนือการวางและไม่วางไปเอง
它是自发的超越放和不放，
มันจะนอกเหนือการละและไม่ละไปเอง
它是自发的超越舍和不舍的。
ทุกอย่างมันก็เป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว
那
มันไม่มีอยู่แล้วทั้งเกี่ยวไม่เกี่ยว
自然就是这样子的，它本来就没有什么关和不关的。
นิพพานเนี่ยไม่มี ทั้งเกี่ยวไม่เกี่ยวมันไม่มีทั้งละไม่ละ
涅槃的话，它没有什么关和不关，它就没有什么放和不放。
นิพพานเนี่ยไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
涅槃就没有什么有和没有，
นิพพานเนี่ยไม่ใช่แม้กระทั่งนิพพานเอง
连涅槃本身都不是涅槃。
เพราะอะไร
为什么？
ก็สิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
因为是和不是都不是，
มันจะเอาอะไรไม่ใช่แล้ว
那你拿什么来去是？
ถ้ามีใช่มันก็มีไม่ใช่
如果有是，那么就有不是；
ถ้ามีใช่มีไม่ใช่มันก็มีนอกมีใน
如果有不是，那么就有内就有外。
ถ้ามีใช่มีไม่ใช่มันก็เกิดมีมรรคมีผลขึ้นมา
如果是，那么它就会
เรียกว่า
诞生什么果位啦、成就啦什么，
เหตุแห่งกรรมผลแห่งกรรมเป็นเหตุเป็นผลขึ้นมา
都是业力的果生，
ไม่เกี่ยวกับนิพพานเลยแม้แต่นิดเดียว
跟涅槃一丁点关系都没有。
มันไม่เกี่ยวกับนิพพานเลยสักนิดเดียว
跟涅槃一丁点关系都没有。
แต่นั้นก็รู้กับนิพพานสรุปตรงๆ
所以他在这里涅槃的直接总结，
ทุกอย่างก็ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
所有就是关和不关都无关的。
มันจะไม่เลือกนอกและไม่เลือกใน
既
ไม่เอาในและไม่เอานอกมันไม่ใช่การเอาทั้งนอกทั้งใน
它不要内，也不要
มันจะเลิกทั้งเอาเลิกทั้งไม่เอาไปเอง
这样子的话，它自发的停止，要停止不要。
น้อมฟังเรื่อยๆนะ น้อมฟังเรื่อยๆแล้วก็อนุสติ ตัดกันในอนุสติทั้งตัดและตัดช่วย มหากรุณาทั้งตัดและตัดช่วยไปด้วยกันมหากรุณาไปเลย ใช้คำว่าทุกอย่าง
用所有一
เรียกว่าดำริดำริคำว่าทุกอย่างเรื่อยๆมันเป็นมหาดำริ
它就是大悲
มหาดำริเป็นพื้นฐานของมหากรุณา
大悲的起源，它就是
ไม่ใช่ทีละอย่างสองอย่างแต่มันคือทุกอย่าง
大悲的基本，它不是一次一样两样，它是所有，
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเหมือนกัน
不关都无关也是一样的。
อย่างนี้ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกัน
不和不不都一样，
มันคือทุกอย่าง
它是所有。
อย่างนี้ตรัสรู้และตรัสรู้ช่วยมันจะพร้อมกันไป
这样子的话，道处及帮助道处是会共同的，无先无后。
ไม่มีก่อนไม่มีหลัง ถ้ามันมีก่อนมีหลังมันจะกลายเป็นสมุทัยปฏิบัติ
如果有先有后，它就变成苦因在修持，
กลายเป็นตัณหาปฏิบัติ
它就变成欲望在修持，
เลือก กำลังเลือกเอาตัวเอง
正在选择，
มันก็เป็นสมุทัยทันที
正在选择要自己，那么它就是苦，
เป็นทุกกิริยาทันที
它就是苦的行为。
อันนี้มันไม่ใช่การเลือกเอา
那这个它不是选择要
เรียกว่านอกใน แต่นั้นมันจึงไม่มีก่อนและไม่มีหลัง
是内出
พร้อมกันไป
共同。
เอาละทุกกรณีกรรมที่มีในทุกๆพุทธันดรมีมาในทุกๆพุทธันดรไม่ว่าจะใช้กรรมดีด้วยใช้กรรมไม่ดีด้วย
越大，
หรือใช้กรรมที่มันกลางๆด้วยก็ตามที
或是或者是中间
กับพุทธองค์มา
在每个
กับองค์มหาบารมีมากับคุณรัตนตรัยมา
对三宝、对
สิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับท่านด้วยกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นนะทุกสิ่งทุกอย่างลูกอโหสิ อโหสิ อโหสิ